ป๊าดเห็ดเผาะเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ
โอ้นี่ดอกนึงนี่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 
เป็นขาวๆเลย เห็นไหม โอ้ย บ่าวไทยน้ำมูกไหลนะไม่ได้กินยาแก้แพ้มาด้วย เหลือง มาเดินมั่วเนาะสาวเปีย
ค่ะสาวเปียไม่รู้หน แต่ว่าให้หลงก็ไม่หลงเนาะแค่ว่าไม่
มั่วได้ครับแต่ว่าไม่หลงหรอก ก็จะเดินเล็มหาเรื่อยๆพ่อแม่หมู่เดียวกันครับ
เดี๋ยวมาอีกหน่อยนึงเนาะอยู่ข้างหน้า
ตกครับทุกคน อาจจะทำความสะอาดยากหน่อยนะครับ ใส่เห็ดครับ เห็ดเผาะเหมือนเดิมครับทุกคน
แต่เป็นจะลองผ่าดูเนาะว่าเขาอ่อนหรือเขาแก่ อันนี้นี่อยู่แก่ค่ะ
เดี๋ยวรอมาฝั่งนี้แล้วเนาะ
ค่ะ ก็พอได้เจออยู่เนาะแต่ว่าห่างค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 18 แล้วนะครับ เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2566 ครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าครับ แต่ว่าเปลี่ยนหมายนิดหน่อยครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียพาพี่พาน้องมาเข้าป่าเลาะหาเห็ดพิกัด ป่าหมายบ้านบกครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไปป่าบ้านหนองเม็กมา วันนี้ก็เลยอยากลองมาป่าบ้านบกบ้าง เพราะว่า เรียกว่าอะไรครับทุกคน ไม่ได้มานานแล้วครับ ป่าบ้านบกไม่ได้มาตั้งแต่เห็ดออกก็ไปวนแต่ป่าบ้านหนองเม็ก ทีนี้เห็ดป่าบ้านหนองเม็กเริ่มน้อยครับ ก็เลยอยากลองมาวนบ้างป่าบ้านบก เพราะว่าพี่น้องเขาก็ได้เก็บเห็ดระโงกเห็ดเผาะอยู่ เดี๋ยวไปรอลุ้นครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดระโงกเห็ดเผาะหรือเปล่า ไปครับ ดอกแรกแหกหมานครับทุกคน วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียลองเปลี่ยนหมายเนาะ
ค่ะ
ลองมาพิกัดป่าบ้านบกครับ ไม่ได้มานานแล้วเผื่อจะได้เผื่อจะมาเหมือนเขาบ้าง ฝนยังตกอยู่เลยครับ ตอนนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืน อีก2จูมครับ เห็ดระโงกเหลือง มาเดินมั่วเนาะสาวเปีย
ค่ะสาวเปียไม่รู้หน แต่ว่าให้หลงก็ไม่หลงเนาะแค่ว่าไม่รู้ห่มเห็ดค่ะ
ป่าบ้านบกบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ แต่ว่า เดินมั่วได้ครับ แต่ว่าไม่หลงหรอก ก็จะเดินเล็มหาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องคนอื่นเขาก็มาหลายอยู่ครับ หมู่เดียวกันครับ
เดี๋ยวมาอีกหน่อยนึงเนาะอยู่ข้างหน้าสาวเปียไม่เห็นค่ะสองดอกนี้
เหยียบมาปี๊ดเดียวครับทุกคนก้าวเดียวเท่านั้น สาวเปียไม่เห็น2ดอกนี้ ฝนตกครับทุกคน อาจจะทำความสะอาดยากหน่อยนะครับ ป๊าดเห็ดเผาะเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ
โอ้นี่ดอกนึงนี่
เป็นขาวๆเลย เห็นไหม โอ้ย เอาดอกนี้ก่อน วันนี้บ่าวไทยไม่สบายครับ
โอ้นี่บ่าวไทย
เป็นหวัด
นี่
นี่ทุกคนเห็นไหม
เห็ดเผาะฝ้ายค่ะ แซ่บเหมือนกัน
บ่าวไทยมาตามล่าหาเห็ดระโงกที่ป่าบ้านบก เป็นขาวๆอยู่ทุกคนเลย หาเห็ดเผาะก็ได้
นี่เน่า
บ่าวไทยน้ำมูกไหลไม่ได้กินยาแก้แพ้มาด้วย เห็ดเผาะฝ้ายเด้อครับ เป็นขาวๆอยู่สาวเปียกกำลังบ่นว่าไม่มีเห็ดเผาะบ่ป่านี้
มองลงมาเจอพอดีค่ะ
ปาด
ดอกใจ
ดอกแบบใหญ่เลยเด้อดอกนี้ เป็นขาวๆเลยครับเห็นไหม เต็มเลยนะครับ ตอนแรกว่าน้อยๆ ตอนแรกว่าจะแค่ 6-7 หน่วย
มองไปมองมาเต็มเลยค่ะ
หน่วยจะเนี่ยนะพอดีแกงแซ่บเนาะ
ค่ะ
ยังอ่อนอยู่ไหมเนี่ย
ดอกอ่อนก็มีดอกแก่แล้วก็มี
ได้อยู่เด้อครับ เต็มมือสาวเปียเลย จอดรถใส่เห็ดครับเห็ดเผาะเหมือนเดิมครับทุกคน
แต่เป็นจะลองผ่าดูเนาะว่าเขาอ่อนหรือเขาแก่ อันนี้นี่อยู่แก่ค่ะแต่กินได้นะคะ แซ่บเลยค่ะกำลังแซ่บ
นี่ดอกหนึ่ง บ่าวไทยกับสาวเปียจอดรถใส่เห็ดครับ
ดอกอ่อนก็มีดอกแก่ก็มี
ดอกแก่ก็แกงกินได้คือเก่าครับทุกคน
แกงได้เหมือนเดิมค่ะเห็ดเผาะ
นี่ เ
คนมักก็มักเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาจะมากินดอก
ป็นเงาเป็นหมู่เลยตรงนี้
นะ
เป็นเห็ดที่หายากและราคาแพงนะครับเห็ดเผาะนี่
ขนาดเห็ดเผาะฝ้ายแต่ก่อนสาวเปียว่ามันถูกๆเนาะ ตอนนี้ยังแพงค่ะ โอ้เห็ดหมูเดียวด้วยนี่ จะได้แกงแล้วนี่
เห็ดหมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง ดอกนี้แบบใหญ่เด้อทุกคน ดอกพอดีคำเลยครับ อีก2ดอกครับเห็ดเผาะ
ทีละ2-3ดอกเนาะ
เห็ดระโงกข้างทางครับดอกหนึ่ง บ่าวไทยกับสาวเปียตามเลาะหาเห็ดเผาะ ยังไม่เจอเลยครับเจอแต่ดอกเก่า2ดอกครับเห็ดเผาะ โอ้ยดอกกำลังพอดีกินเลยเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ3ดอกครับ สาวเปียล้อมาฝั่งนี้แล้วเนาะ
ค่ะ ก็พอได้เจออยู่เนาะ แต่ว่าห่างค่ะ
เจกหมูนะครับ พอหนังหรือพอฝ้ายสาวเปีย
พอฝ้ายค่ะ
ถ้าเกิดฝนไม่ตกมันจะทำความสะอาดง่ายกว่านี้เนาะ
ค่ะ
สาวเปียกับบ่าวไทยก็จะเรียนพอให้ได้คลิปเนี่ยแหละครับ ไม่วนและหาเห็ดระโงกวนหาเห็ดเผาะเนี่ยแหละ เอาพอได้คลิป พอดีกินเนาะ
ค่ะ
ดอกอ่อนอยู่บ่
อ่อนอยู่ค่ะ
ดอกหนึ่งก็ได้ถ่ายครับทุกคน เดี๋ยวจะไม่ได้คลิปเนาะสาวเปีย
เห็ดเผาะค่ะ
เห็ดเผาะอีกอย่างล่ะ
เห็ดเผาะฝ้ายนี่แหละค่ะ
พอฝ้ายกับเผาะหนังไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ เห็ดเผาะหนังเขาจะ ไม่มีเป็นผุยๆแบบนี้
เห็ดเผาะฝ้ายก็จะเป็นเหมือนแบบขุยๆเนาะ
ค่ะ
ดอกกำลังงามเลยเนาะรุ่นนี้
ค่ะ กำลังพอดีกิน
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ นี่ครับยอดได้ยอดหมาของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ เห็ดเผาะครับผม ได้แกงน้อยหนึ่งนี่แหละแล้วก็เห็ดระโงกครับผมเห็ดระโงกก็ได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 5 6 ดอกครับแล้วก็ได้เห็ดบดดินเห็ดแดงเล็กนิดนึงครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไปเลาะเห็ดอยู่ป่าบ้านบกครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็เปลี่ยนหมายนิดหน่อยครับไม่ได้ไปป่าบ้านหนองเม็กเพราะว่าป่าบ้านหนองเม็กก็เริ่มเงียบๆครับเห็ดก็เริ่มไม่มีแล้วครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ พอได้มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน บ่าวไทยกับสาวเปียก็รีบกลับบ้านมาครับ ว่าจะมาหายาย ยายของสาวเปียของบ่าวไทย เพิ่นหาเห็ดเผาะมาหลายวันแล้วครับเมื่อวานเพิ่นก็หมานได้ประมาณโล2โลมีแต่ดอกเท่าหัวแม่โป้งมือนี่ครับมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย บางดอกก็เท่าไข่เห็ดระโงกแดงไข่เล็กเลยครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ทุกคนวันนี้พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าช่วงเย็นบ่าวไทยกับสาวเปียจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องดูอีกคลิปหนึ่งหรือเปล่า พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่แน่ว่าถ้าเกิดวันนี้หมานตอนเย็นก็ พรุ่งนี้ก็จะไม่ไปป่าบ้านหนองเมฆครับ จะไปล้อหาเห็ดเผาะกับยายเผื่อได้เผื่อหมาน เอาละครับทุกคนคลิปผมนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 18 นะครับ เดือนมิถุนายนปีพศ 2566 นะครับ พิกัดก็ได้บอกไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่พวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ